โมเดลลดหมอกควันไฟป่าสร้างอาหารสร้างอาชีพสร้างปัญญา
เพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน คำว่ายั่งยืนนั้น ขึ้นอยู่กับอะไร หนึ่งประเด็นสำคัญที่สุดนะครับคือสิ่งแวดล้อม เราบอกว่าเรามีคำว่าโมเดลในที่นี้นะครับด้านใจจิตจะพัฒนาอะไรก็ไร้ผล การพัฒนาต้อง
เพราะฉะนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ นอกจากที่เราจะกำหนดนโยบายแล้วเนี่ย เรานวัตกรรม นะ ที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาและจะสร้างอาชีพ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้ก็เรามีฐานเรียนรู้ต่างๆซึ่งเป็นฐานเรียนรู้มีอยู่ประมาณ20กว่าฐาน ฐานเรียนรู้แต่ละฐานเนี่ยอย่างเช่นเกษตรทฤษฎีใหม่ ฐานเรียนรู้ผักเห็ดอะไรพวกนี้นะความรู้แล้วเนี่ย การพัฒนาคน นะครับโดยเฉพาะบุคลากรนักศึกษาเนี่ย ได้ เข้าใจ เรื่องของการทำการเกษตรที่มัน
ต่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเรื่องของการทำการวิจัยนะครับเข้ามาสอนในตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดให้การนักศึกษาแล้วเราตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทซิโทนิกนะครับที่เราไปทำวิจัยร่วมกันเขาก็ได้มอบโดรนเพื่อการเรียนการสอนเรามาจำนวนหนึ่ง
เพื่อช่วยในโครงการนะครับก็เป็นการสนับสนุนเรื่องของ การให้รายได้กับนักศึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาโควิดไปด้วยในตัว
นะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนี่ก็เป็นทีมงานนะครับในส่วนของวิจัยหรือแม้กระทั่ง
ดูภาพจะดูทางขวานะครับจะเห็นว่าตอนนี้ทั้งแนว ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก่อนนะครับ
โซนของการเผาไหม้เนี่ยนะครับกับโซนของปิ้งย่างมันแยก
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่า
เพราะนั้นลักษณะของเตาปิ้งย่างนี้ก็เป็นกึ่งการปิ้งและอบ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ย้อยลงไปข้างล่าง นะครับส่วนน้ำมันที่ได้ก็สามารถเก็บแล้วก็นำไปใช้ ในการทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ